วันนี้จะไม่ใช่วันนี้ดิ ตอนนี้เลย จะมา เผื่อใครที่ ยังชอบในแนวทางของ สมัยเก่า มีดโกนสะบัดหนังนะครับ จริงๆใช้ดีนะครับ มีดโกนสะบัดหนังเนี่ย เป็นอะไรที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณ สมัย คาวบอยนั่นน่ะ มีดเล่มนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 910 นะครับ เป็นรุ่นที่ผมใช้งานส่วนตัว เล่มนี้ใช้มา กี่ปีแล้วอะ4 ปีกว่าแล้วอะ เล่มนี้อยู่กับผมมา4 ปีกว่าแล้ว ถ้าดูแลรักษาดีเห็นไหมครับ เงาปิ้งอยู่เลยนะ สภาพของ4 ปีก็จะเป็นอย่างนี้ หมายถึงคนดูแลรักษาดีนะครับ ปกติแล้ว มีดเนี้ย เวลาใช้งานเสร็จผมจะเช็ดแห้งแล้วก็ อะไรอะ ลงน้ำมันเคลือบไว้ พวกน้ำมันจักรนะครับ คราวนี้จะทำยังไงดีเอ่ย สังเกตนะครับว่าหนวดเขารุงรังแล้ว ไม่เชิงยาวมากแต่ก็ ยาวอ่ะ ก็ โอเค อยู่เป็นเพื่อนกันไปนะครับ มีอยู่คนสองคนก็ ดูตามสะดวกแล้วกันนะครับ ถือว่าเราใช้เวลาร่วมกัน เบื้องต้น ต้องล้างมีดก่อน เหมือนจะเรื่องเยอะนะครับ แต่จริงๆเรื่องไม่ได้เยอะเลย ผมจะใส่แอลกอฮอล์ไว้ในฟอกกี้นะครับ ซึ่ง ทำอย่างนี้ มีดนี้นะครับ ดูแลรักษาดี 4 ปีแล้ว ก็ สิ่งที่ผมทำประจำเลยก็คือ ก่อนจะใช้งาน เอา ฉีดแอลกอฮอล์ลงกระดาษทิชชู่นิดนึงนะครับ แล้วก็เช็ดมีด เพื่อเอาคราบน้ำมันออกนะครับ นี่ก็คือมีดใหม่เลยนะครับ ไม่ใหม่อ่ะ อยู่มา 4 ปีกว่าแล้ว แต่ว่าถ้าดูแลรักษาดีมีดก็ยังสภาพดีสภาพใหม่ เช็ดแอลกอฮอล์หน่อยนะครับ เอาคราบน้ำมันคราบอะไรที่ติดบนใบมีดนะเอาออก อ๋อ ถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมเอาเส้นผมสะกิดใบมีดใช่ไหมครับ หรือว่าเส้นผมขาดไหม เป็นการตรวจสอบดูนะครับ ว่ามีความคมพอใช้งานไหม ปกติแล้วก่อนจะใช้งานนะครับ พอเช็ดเอาไอ้นี่ออกหมดแล้วใช่ไหมครับ เส้นชุดสะบัดหนังนะครับ ใช้เส้นหนังนะครับ ด้านผิวไม่ลงอะไรเลย จัดระเบียบคมมีดก่อน ตอนรูดขึ้นรูดลงนะครับ เราจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยคมมัน เข้าที่เข้าทางหรือยัง จัดระเบียบได้แล้วยัง หลักๆแล้วใช้เส้นหนังเลยนะครับ เพื่อจัดระเบียบคมมีด มีเสน่ห์ สำหรับว่าเอ้ย ก่อนจะโกนสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับว่า มีดนี้คมพอจะใช้งานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เอาเส้นผมมาสักหนึ่งเส้นนะครับ มั่นใจว่ามองไม่เห็น <laughs> เพราะเส้นเล็กมาก เส้นผมนะครับ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เลืองลางนะ เส้นผมนะครับ เพื่อมาทดสอบกับคมมีดก่อนว่าคมพอจะใช้งานไหม เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าสะกิดผมขาดได้ ถือว่าผ่าน สบาย ถ้าดูแลรักษาถูกต้องนะครับ มีดนี้ไม่ต้องลับอีกเลยนะครับ ผมลับครั้งสุดท้ายก็ปีที่แล้วนั่นแหละ แล้วก็ก่อนหน้าปีที่แล้วก็3ปีก่อนนั่นแหละ แล้วก็ใช้งานถูกต้องไม่ต้องลับอีกเลย คราวนี้ เรามาโกนหนวดกันดีกว่านะครับ นัดกับคุณเดชวัฒน์ไว้ ว่าจะมาโกนหนวด เผื่อใครชอบนะครับ ขออนุญาตแล้วกัน ไม่รู้ใครเคยเห็นในร้านตัดผมสมัยเก่ามั่งที่ว่า ใช้สบู่ปั่นโฟมนะครับ เดี๋ยวนะ เขาจะปั่นโฟม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ร้านตัดผมสมัยเก่านะครับ สวัสดีครับ คุณหน้าแมวนี่คุณอะไรเอ่ย ผมจำแมวได้ อ้าว หายไปไหนแล้ว ไม่รู้ <laughs> หายไปไหนแล้วไม่รู้ อันนี้เขาเรียกว่าสบู่โกนหนวดนะครับ แปรงนี่เปียกๆนิดๆนะครับ อ๋อ นิดนึง หนวดเนี่ยครับ จริงๆแล้วอะแตะน้ำหน่อยนะครับ หนวดจะได้นิ่มหรือว่า โกนหลังอาบน้ำ คราวนี้ ปั่นโฟมโกนหนวดกัน ปั่นไปเลยนะครับ มันจะขึ้นฟองเหมือนเราทำวิปครีมเลยอะ ถ้าใครทำขนมนี่จะรู้เลยว่าเอ้ยปั่นวิปครีม ลักษณะเดียวกัน ฟองจะขึ้นเหมือนวิปครีมเลยนะครับ เขาเรียกว่าปั่นโฟมโกนหนวด แปรงที่ผมใช้เนี่ยเป็น อันนี้เป็น ขนแบดเจอร์อะแปรงขนแบดเจอร์ นัดกับคุณเตชวัฒน์ไว้ว่า จะมาโกนหนวด ถ้าน้ำน้อยก็เติมน้ำได้นะครับ แต่ปั่นจนขึ้นโฟมเห็นไหมขึ้นแล้ว เผื่อใคร ยังชอบในแนวโบราณนะครับ ผมเอง ก่อนจะทำไอ้นี่ครับ ก็มีความสนใจอยากลอง แต่ว่าพอได้ลองแล้วโอ้โห มันเป็นสุนทรีชนิดหนึ่งที่ว่ามันสนุกอ่ะ มันเพลิน ผู้ชายไม่ได้มีอะไรมากนะ <laughs> นิดๆหน่อยๆ แค่นี้แหละ นะครับ ก็ เราก็ไอ้นี่ละ ขออนุญาตนะครับ ขอ ใช้สมาธิกับการโกนหนวดนิดหน่อย ต้องดูกระจกครับ ดูจากกล้องไม่เห็น ลองดูการจับมีดนะครับ จับแบบนี้ <coughs> หน้าตาดูดีขึ้นมาทันทีเลย <laughs> เอาโกนหนวดแล้ว ก็โกนหนวดแบบนี้มันดีอย่างนะครับ เข้าถึงโคนเลยแล้วก็ไม่ดึง ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วอะผมจะมือซ้ายโกนข้างขวา มือขวาโกนข้างซ้ายนะครับ แต่ว่าบางที ในจุดนี้นะ มัน จุดที่มองไม่เห็นบางที <laughs> มีคนสนใจอยู่หนึ่งคน ดูเป็นความบันเทิงนะครับ สมัยก่อนก็ใช้อย่างนี้ มีข้อดีเหนือยิเลตอะไรพวกนั้นอีกนะครับ แล้วก็ เริ่มจะหมดแล้วนะครับ สำหรับผมนะครับ รอบเดียวผ่านได้เลย จริงๆถ้าสะดวกกว่านี้หน่อยก็จะไปทำที่ซิงค์น้ำนะครับ แต่ว่า เราไปซิงค์น้ำไม่ได้ เพราะว่าเราติดไลฟ์อยู่ แต่ก็โอเคนะ เดี๋ยวนะครับ จริงๆจบงานแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปล้างหน้าเอา โฟมที่เหลืออยู่บนแก้มออกนะครับ เสียดายไม่มี before and after เนาะ มีดนี่เช็ดแห้งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำอีกทีนึง แล้วก็ลงน้ำมันเก็บได้เลย ขออนุญาต เดี๋ยวไปล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค หน้าใสไร้หนวด ไม่รุงรังแล้ว จริงๆ สบู่โกนหนวดนี่ดีกว่าโฟมกระป๋องอีกนะครับ เดี๋ยว <laughs> หน้าเปียก แล้วก็สำหรับผู้ชายนะ โดยเฉพาะส่วนตัวผมเอง เวลาโกนหนวดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ หน้ามันก็ สังเกตดีๆนะ ผมจับมีดโกนแบบเมื่อกี้นะครับ ดูนะครับว่าไม่มีเลือดไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีบาดแผลอะไรทั้งนั้น สังเกตนะครับ เกี่ยวกับการจับมีด องศานั้นนะครับ ไม่บาดเลย แล้วก็ after shave ปกติแล้วผมจะ ให้ after shave อยู่บนหน้าสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปล้างออก อย่างหนึ่งก็คือเพื่อการกระชับรูขุมขน แล้วก็ หอม <laughs> กระชับรูขุมขน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฆ่าเชื้อ หมายถึงว่าเผื่อว่ามีการบาดมีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าafter shave เนี่ยจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สบายครับ สบายหน้า ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างนะครับ